บิ่งมาข้อยละเบิดตั้งหลายพันเดะ คนละครึ่งน่ะ ปานข้อย ข้อยก็เบิดคือกันเดะ บ่แม่นว่าบ่เบิดเดะ อั่น เราเติมเงินเราไปใช้แล้วเขาจั่งค่อย อั่น อั่น เอากลับคืนมาให้ แหม ส่ำเอาเงินเรามาใช้เราเอาโลด เบิ่งแล้วก็ดาย ข้อยมาคิดคิดเบิ่งแล้วส่ำเอาเงินเจ้าของมาใช้ บ่แม่นส่ำคนละครึ่งดอก คันเราบ่เติมเงินเข้าไปเราได้สิได้เงินเขามาใช้แหม เบิ่งเบิ่งแล้วก็ดาย ข้อยเบิดเงินนำคนละครึ่งตั้งหลาย เติมไปเทื่อละ อั่น อั่น กระเป๋าตังสี่พันก็เติมไปสี่พัน ก็ไปใช้เงินสี่พันเบิด อั่น บัดนี้ อั่น เราใช้เบิดแล้ว เที่ยนมาให้เราเบิดแล้วเราก็ไปใช้ใหม่อยู่พอปานนี้แหม ไปไปมามาจัก อือ ข้อยบ่เห็นว่าได้กำไรมีแต่ขาดทุนได้ก็ได้เป็นของส่ำกันกับเอาเงินเราซื้อเอาโลด ข้อยมานอนคิดอยู่ตั้งว่าโดน เออ มานอนคิดอยู่ตั้งว่าโดน โอ๊ย เอาเงินเจ้าของสี่พันไปเติมกระเป๋าตัง งึดหลาย มาคิดไปคิดมาส่ำเอาเงินเจ้าของไปใช้ จักช่วยเหลือประชาชนแนวใดเป็นแนวนี้ จ่มอีกซะดอก ข้อยละบ่เห็นดีนำเลย สิจ่ม เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยเสียเงินไปถิ้มซื่อซื่อเลย ได้ซื้อของมาส่ำบ่แม่นเงินเจ้าของ อั่น ส่ำบ่แม่นเงิน อั่น อั่น รัฐบาล ส่ำเป็นเงินเจ้าของเอาโลด ซื้อผ้าห่มมาตั้งว่าหลายผืน เอาเงินเจ้าของไปแล้ว พะนะ พะนะ พี่น้องเอ้ย เอาเงินเจ้าของใส่กระเป๋าตังไปสี่พัน ใช้จนวิน บัดนี้ก็เติมเงินเข้าไปอีก บัดนี้เขาก็จั่งค่อยโอนเงินมาให้ โอ๊ย มาคิดเบิ่งคักคักแม่นส่ำเอาเงินเจ้าของไปใช้เงินเจ้าของ ส่ำเอาเงินเขา เราไปหมุนซะก่อนจั่งค่อยเทมาให้เรา มาเบิ่งคักคักมันบ่แม่นนะพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ ผู้ข้าแล้วบ่เห็นดีนำเลย ไม่ เบิด ข้อยเบิดเงินไปบ่แม่นน้อย ข้อย แต่ข้อยจดไว้ อั่น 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 คนละครึ่งนั่นน่ะ ข้อยบ่เห็นได้งอกได้เงยขึ้นจักเม็ด ใช้เงินเจ้าของครึ่งหนึ่งเขาจั่งค่อยเปลี่ยนมา อืม คิดได้จั่งใด คนบ่คิดคักคักบ่คิดลึกลึกบ่คิดซึ้งซึ้งเสียเปรียบ มื้อนี้จ่มให้ฟังพี่น้อง <laughs> จ่มให้ฟัง <laughs> ต่อไปสิได้เขียนคือจั่งน้าทิดเทียนอยู่ <laughs> แม่บ้านจ่มไป <laughs> จ่มไปเฮ็ดงานไป <laughs> สิได้เขียนคือน้าทิดเทียนเปลี่ยนหัวข้อใหม่อยู่น้าทิดเทียน โอ้ย ข้อยก็ว่าสิบ่จ่มข้อยอดบ่ได้ ข้อยมานอนทบทวนอยู่ตั้งว่าโดนว่าดี เอาหัวดีเกินเขาบ่มี เราล่ะหัวขี้เลื่อยบ่ทันเขาดอก อันใดบ่ได้เงินมา อั่น นั่นดอก ตั้งแต่เป่าบักนุ่นสั่วสิได้เงินมาจนเมื่อยเด้อพี่น้อง มันได้ง่ายง่ายเด้อบัดนี้แท้เนาะ สิได้เงินคนมามันบ่ได้ง่ายง่ายเด้อ โอ้ย อันใดก็ยากเบิดซุแนว เอ้า ถุงขาข้อยไปทางใดเบิด เฮ็ดอิหยังก็ยาก เป็นคนใช้คนก็ยาก โอ้ย นายแรง ยากไปเบิดซุแนวโลด บ่พอกินก็ยาก พอกินก็ยาก มื้อนี้เป็นมื้อจ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ อั่น หมุนเป็นบักข่างเลยนั่นก็ดาย หมุนอยู่ติ้วติ้วติ้วอยู่ หมุนเป็นบักข่าง ขอบคุณสอง